เฮ้ย เดี๋ยวก่อนวัยรุ่น ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อช่วยกันทำมาหากินกันด้วยนะครับผม อย่านั่งดูเฉยๆกด Subscribe ด้วยกดเลย ถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกัน เฮ้ย งั้นร้านนี้เลย FDC Shop บริการกด game pass และกด Gift Map ต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติม Robux ที่ถูกสุดโหดกระโดดขี่เป็ด ก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อ สวัสดีเพื่อนๆดินนั่นเหรอ คนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนทุกคนนะครับ มาอยู่กับ map นะครับ Bed War นะครับผมหรือเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกม Bed War นะครับก็มีในส่วนของการอัปเดตนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับของวันเสาร์บ้านเราแต่เป็นวันศุกร์นะครับของบ้านเขานะครับผมการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็มีในส่วนของอาชีพใหม่ที่น่าสนใจด้วยนะครับภายในคลิปวิดีโอตัวนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับอาชีพที่มาใหม่นะครับอาชีพตัวนี้นะครับมีชื่อว่าTrinity นะครับผมถ้าผมออกเสียงไม่ผิดเนาะว่าTrinity นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับดูรายละเอียดของตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถซื้อได้ในรูปแบบของ Robux นะครับผมราคาเนี่ยอยู่ที่ 399 นะครับก็เท่ากับตัวละครทั่วไปนะครับที่เป็น game pass นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย Wizard game pass นะครับก็อยู่ที่ 399 นะครับแต่ดูเหมือนว่า ตัว Trinity นะครับหรือที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยจะยังไม่อยู่ในหน้า game pass นะครับตอนที่เราเข้าเกมนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าเกมมาเนี่ยมันจะอยู่ในหน้านี้นะครับผมหน้า Kit Shop นะครับผมตอนหน้าเข้าเกมมันไม่มีนะครับแต่ต้องเข้ามาดูในตัวเกมเนาะสำหรับอาชีพนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยผมขออนุญาตแปล translate แบบ <laughs> ตรงๆเลยนะครับถ้าเกิดมีการแปลผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับผมความหมายคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัวละคร Trinity นี้นะครับผมเมื่อเพื่อนๆนะครับฆ่า เรา player ด้วยกันนะครับจำนวน 3 ตัวนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับระหว่างการเป็นนะครับแสงนะครับและความว่างเปล่านะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับแสงกับความมืดนะครับแต่นี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าว่างเปล่านะครับผม และเมื่อนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในฐานะที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นแสงนะครับเพื่อนๆนะครับจะสามารถรักษาเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าดีมากสำหรับแสงเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกสถานะความว่างเปล่านะครับผมหรือเกาะที่มันเป็นสีดำเนี่ยเรานะครับจะอารมณ์แบบว่าช่วงชิงนะครับหรือขโมยชีวิตของคู่ต่อสู้ได้นะครับผมถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับตัวโยมทูตตัวนี้นะที่แบบว่าเวลาเราฆ่าเขาเนี่ยเราก็จะช่วงชิงชีวิตของเขามาด้วยนะครับผมแต่โยมทูตเนี่ยจะมีสถานะแบบล่องหนชั่วหนึ่งนะครับผม ล่องหนประมาณ 2.5 วิด้วยกันนะครับแต่นี่เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีล่องหนนะครับแค่จะแบบคล้ายๆแบบดึงเลือดเข้ามาเฉยๆนะครับผมถ้าเกิดล่องหนแบบโยมทูตนี่ก็ <laughs> โยมทูตก็ตกงานเลยนะเพื่อนๆงั้นเรานะครับก็จะมาจัดเลยนะครับสำหรับอาชีพใหม่ Trinity นะครับผมจัดไปนะครับ399 Robux นะครับอันนี้ผมจะกดuse Chris Screen ด้วยนะครับผมจะใช้ในส่วนของตัว skin ด้วยนะครับนี่จะได้รู้ว่ามันเท่แค่ไหนครับกดใส่ตัว skin ไปแล้วก็กดคลิปไปครับผมตอนนี้เราก็ใช้อาชีพนี้แล้วนะครับผมจะลองโหมด 30 vs 30 แล้วกันนะครับเพราะว่าเราน่าจะต้องแบบเล่นโชว์แบบยาวๆเลยนะครับมาจัดไปนะครับหาห้องแป๊บ
กลางอาณาเขต
โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดเข้าสู่ตัวเกมแล้วช่วงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็เก็บในส่วนของตัว iron นะครับหรือตัวเหล็กไปก่อนนะครับเก็บไปยาวๆนะครับผมอ้าวดูเหมือนว่านี่นะครับนี่น่าจะเป็นหลอด stack ที่บอกว่าเรานั้นฆ่าครบ3ตัวหรือเปล่านะครับอารมณ์คล้ายๆกับตัวไอตัวดาบใหญ่เลย ผมจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรนะอันนี้ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมรอให้ผมได้แบบว่าสักเกาะหนังก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปบวกนะครับ step ผมนะครับรอเกาะหนังก่อนนะครับแล้วค่อยไปบวกนะครับน่าจะพอแล้วนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับเหมือนว่าซื้อเกราะซื้อเสื้อได้เหมือนตัวละครทั่วไปเลยเนาะดูเหมือนว่าสีฟ้าเล่นเกมเร็วพอสมควรนะครับเขาเดินมาแบบว่าช่วงกลางแล้วนะครับแต่เรานั้นยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันครับอึ๊บ นี่ครับข้อเสียของผมคือผมไม่ได้เอาบล็อกอะไรมาเลยนะครับ เราต้องจัดการสี เฮ้ยอย่าโดดไปอุ้ยเกือบไม่ถึงช่วยครับช่วยครับต้องช่วยครับไม่ช่วยไม่ได้ไม่ได้คะแนนตายหนึ่ง ตายหนึ่งเอ้ยเอ้ยซอยยิกซอยยิกซอยยิกไมกี้ซอยยิกโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ได้เพื่อน ไปจ้ามาครับดูจังหวะนี้ต้องบวกแล้วแหละ ไม่กล้าขึ้นไปถ้าเกิดเราอยู่จุดที่ต่ำกว่าเขานี่เราไม่กล้าสู้เลยนะเฮ้ยนี่มาครับ ก็ถอยเราเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเขาก็กลัวเราเหมือนกันไอยมทูตนั้นเสี่ยงไปแฮะ ถ้าเกิดเราจะเข้าวงในหรือเราจะข้ามสะพานก็อันตรายเพราะว่าเขามีธนูอยู่ นะครับเดี๋ยวผมเข้าชาร์จเลยก็ได้ น่าจะได้อยู่มั้งเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนช่วยเพื่อนนี่เพื่อนโดนช่วยเพื่อนเพื่อนโดนช่วยเพื่อนซอยยิกซอยยิกไปกี้ซอยยิกเอ้ยอุ้ยเลือกได้แล้วเลือกได้แล้วเอาอะไรดีเอาแสงก็แล้วกันเป็นแสงโอ้โหยังจีเอ้ยแสงว่ะเพื่อนๆ ได้แล้วเป็นไงเดี๋ยวนะแล้วเราจะฮิวเพื่อนยังไงเนี่ย เหมือนจะยังฮิวไม่ได้นะครับมันยังไม่มีค่าสถานะอะไรให้ใช้เลยนะครับหรือว่าเราต้องไปซื้อของผมคาดว่านะ ฟันครับฟันครับฟันครับฟันซอยยิกครับซอยกี้ซอยยิกครับผมว่าผมถอยกันดีกว่านะมันถอยกันดีกว่านะ ถอยก่อนนะเพื่อนๆนะถอยก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของเพิ่มแป๊บนึงนะเข้ามาครับปั๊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 บโอเคซื้อร้านค้าดาบเพชรนะครับ โอเคในส่วนของตรงนี้เราซื้อบล็อกสักหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่ซื้อบล็อกเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลาสู้จริงๆมันจะลำบากนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมดูไปในส่วนของร้านค้านะครับดูเหมือนว่าไม่ได้มีของเพิ่มเข้ามาสำหรับคุณสมบัติอะไรเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าการฮิวเพื่อนที่เขาหมายถึงเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบไหนนะครับผมเราอาจจะต้องแบบฆ่าเพิ่มหรือเปล่าครับแล้วก็มีใส่แบบการใช้การช่วยนะครับเดี๋ยวลองแบบว่าไปฆ่าล่าหัวดูซิ มาสีฟ้าสีฟ้าอยู่ข้างหน้า ตัวเดียวด้วยตัวเดียวด้วยเรา3ตัวเอ้ยทำไมไม่กลับบ้านทำไมไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านล่วงได้ไหมครับดูเหมือนว่าเราก็ไม่ได้ stack อะไรนะ โดดขึ้นตรงนี้เอ้ยได้ครับได้เวลาโจมตีแบบคอมมานโดเฮ้ยเข้าตรงไหนดีครับเนี่ยนี่ครับฟันกับซอยยิกซอยยิกซอยยิกแตกไอ้อันนี้ผมโซโล่ได้เลยนะเนี่ยเอ้าดูไหนอีกไหนครับด้านล่างเลยเราต้องลงไปด้านล่างแล้วแหละ สีฟ้าจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋สีฟ้าเอา ทางตันเราต้องขุดเข้าไปอ่ะประเด็นคือเขาก็ต้องการเราเยอะมากแน่เลยอ่ะ อิชา เหมือนว่าไม่ต้องขุดนะครับแค่โดดดีๆมันอ้อยบล็อกบักบล็อกโอ้โอเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เยโอ้โอเยโอเคชนะไปสำหรับรอบแรกนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพนะครับตัวแสงนะครับผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่ามันฮิวเพื่อนอะไรยังไงครับต่อมาเดี๋ยวเราลองอีกสายอาชีพหนึ่งนะครับผมไอความว่างเปล่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนาะผมว่านะถ้าผมเข้าไปมันอันตรายมากเลยเพื่อนเพราะงั้นผมว่า ผมอาจจะต่อบล็อกแล้วกันนะครับต่อบล็อกแล้วลองไปช่วยเพื่อนด้านข้างดูนะครับ ใช่นะครับต่อบล็อกต่อบล็อกโอ้ยเดี๋ยวมันมา เล่นทีเผลอโอ้ยก็เล่นทีเผลอก็เล่นทีเผลอเกาะเหล็กนะครับเกาะเหล็กนะครับเกาะเหล็กเกาะเหล็กเกาะเหล็ก เกาะเหล็กอุ้ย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 สู้ไม่เกรงใจเกาะเลย <laughs> อุ้ยมาสองเอ้ยเขาเลือกได้แล้วนี่ครับผมเลือกความ ว่างเปล่านะครับดูนี่ครับเกาะเป็นไง ก็จะเป็นสีแดงนะครับใช้อะไรแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปฆ่าดูนะครับว่ามันจะดูดเลือดอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดูดเลือดแบบไหนนะจริงๆผมอยากจะเข้าไปด้านในนะครับแต่เอาจริงๆมันเสี่ยงมากเลยนะถ้าเกิดเข้าไปได้ <laughs> ในดงเนี่ยอันตรายจริงๆนะครับผมว่าผมไปทางนี้โอ้โหธนู ยิงตามก้นมาสเต็ปหลบได้ครับปั๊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 บลิกหลอกลิกหลอกลิกหลอกปั๊บปั๊บเอ้ย ก็เจ็บอยู่นะเฮ้ยเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้ว เลือดเราเสียเปรียบเลือดเราเสียเปรียบอยู่79หน่วยนะครับเดี๋ยวเราลองดู เราคิดว่าเราดาบเราดีกว่านะเราคิดว่าดาบเราดีกว่านะเฮ้ยโอ้นี่ไงเมื่อกี้มันจะมีลูกแก้วนะครับสีม่วงที่แบบว่าลอยเข้าตัวเรานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับอ๋อมันจะคล้ายๆแบบดูดมาอัตโนมัติแสดงว่าเป็น skill ติดตัวนะครับผม ตอนนี้สีแดงเหลือแค่6คนนะครับน่าจะเข้าชาร์จได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้าชาร์จเลยนะครับ เข้าชาร์จครับ FBI บุกแล้วตีตีตีอยู่ไหนอยู่ไหนสีแดงไม่เห็นเข้ามาคือไม่เห็นเลยโอ้นั่นไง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 สีแดงสีแดงเอาแล้วโดดโดดเอาแล้วเอาแล้วไปไหนไปตั้งหัวคมๆตั้งหัวคมๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เตะตีตูดตีตูดมานี่มานี่มานี่ตีตูดเอ้ยไอ้เกือบไม่ได้อุ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด ดีนะสเต็ปโดดจะมีโอ้ยไล่ล่าครับไล่ล่าครับของจริงเอาของจริงเอาพีชีพตัวเองจบไปครับสำหรับเกมนี้นะครับชนะเหมือนเดิมนะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับรีวิวนะครับการรีวิวอาชีพใหม่นี้นะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กันด้วยนะครับ